สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาพบกันในเกม Roblox นั่นเอง วันนี้เราอยู่ใน map ตำรวจหัวไซเลน เราไปหนีกันเลย นี่มันก็จะมีเรากับไอ้นายหน้าอืดนี่นะคะเราก็ต้องมันค่อนข้าง นี่มันคุกอะไรวันนี้มีแต่แมลง ต้องไปทางนี้ ลงมาใช่ไหม ตรงนี้ก็จะเป็นเหว ถ้าเราตกลงไปแล้วก็ต้อง ตาย ตาย แล้วก็ไม่ค่อยที่จะ no status เท่าไหร่นะ เราไม่ค่อยที่จะ ไหนน่าจืดตกลงไปแล้ว โอเค มาแล้วอันนึงกระโดดลงไป เราจะต้องออกไปจากที่ให้ได้ เราไม่ อีกแล้ว โอ้อุตส่าห์ถึงอันสุดท้ายแล้วว่ะโอ้ อะไรกันครับเนี่ย <laughs> ดูแมงการ์ตูนนี่สิเฮ้ยนายสู้ๆนะนาย ออกไปได้แล้วมาแจ้งตำรวจให้เราด้วยนะตำรวจของจริง IVP 919 IVP คืออะไรอ่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค นี่นายเร็วๆไปสิ นายจะคิดอะไรมากนี่ก็กระโดดไปสิเร็วๆที่จะไป ตกไปแล้ว ไม่ หรือว่าให้คนอื่นแล้วเราก็ตกไปด้วยเลย No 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 โอ้นายเร็วๆไปสินายจะกลับมาทำ อันนี้เราไม่ได้ด่าเพื่อนนะ เราบอกให้กระโดดไปก็ไม่กระโดดไป อีกแล้ว ฉันชอบตกตรงนี้ตลอดแหละโอเคครั้งนี้เราจะ ไม่เป็นไรแล้วครั้งนี้เราจะสู้อ้าว ตรงนี้มันง่ายมันไปไม่ได้อยู่แล้ว นี่นายจะรอให้เพื่อนเหรอ ไปสิ โอเคได้แล้ว ส่วนตรงนี้น่ะเหรอไม่ต้องห่วงเรามีเทคโนโลยี ไปเลยไปสิไปสิ โอเค ไปโอเคได้แล้วไปทางไหนอะ เฮ้ย ตรงนี้มันก็จะมีถ้าเกิดว่าเราลงไปตรงนี้แล้วมันก็จะมีจูออนโผล่มา มีดูด้านหลังอะไรอะดูด้านหลัง นึกนักโทษที่แหกคุกไม่เป็น โอ้อะไร อะไรกันครับเนี่ย ไม่ เราต้องการรอเพื่อน เพื่อนต้องมีอยู่ใช่ไหม เมื่อกี้คนเขามา ตรงนี้ก็จะมีจูออนโผล่มา ไม่ เราไม่ต้องการลงไปตรงนี้ เรากลัวจูออนที่มันจะโผล่มาแว่ นี่ทุกคนมันก็จะมีจูออนโผล่มาตรงนั้น อย่าดูเลย นั่นไง โผล่มาไม่สมไม่เสียงเลย ตรงนี้ก็เป็นตำรวจ แบบนี้ไม่เหมาะกับคนตัวเล็ก รีบไปกัน มันมีตำรวจตามหลังมานะคะ ดู ว้าย มันมาแล้ว จับ โอ้ ขึ้นบันไดไม่ได้อะ เราต้องไปเริ่มจากที่ไหนอ่ะ มาดูกัน เฮ้ย ไม่ มันจะมีจูออนโผล่มา เราไม่ต้องการดูจูออน รีบไปกันเถอะ ตำรวจมันมาแล้ว เราไม่ต้องการดูจูออน ผีโผล่มา โอ้ยอีกแล้ว มันชอบขึ้นตรงนี้ตลอดเลยอะ
เราไม่ค่อยทันเท่าไหร่ แป๊บหนึ่งนะ เขาไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะ มันก็จะมีจูออนโผล่มา มาตอนนี้เราต้องเร็ว เราจะหนีไปจากที่นี่ให้ได้ แบบนี้ไม่เหมาะกับคนตัวเล็ก ลงไปเลย ไม่ ลงมาเลย โอเค ตรงนี้มันก็จะให้กดตรง บูปิ้ง ก็จะมีของไอ้พวกนั้นมา ตาย เราไม่รู้ว่าเราต้องมาตายตอนด่านนี้ รู้ต้องกระโดดป้า อีกแล้วนี่ก็ ทำไงดีเนี่ย ตัวอย่างนี้คนหนึ่ง Come on come on come on come on มันก็ให้มันไปได้นะ ค่ะทุกคนวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย